มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับประจำวันพฤหัสที่ 20 นะครับ สำหรับเมื่อวาน 3 ฮานอย ฮานอยปกติฮานอยพิเศษเบิ้ลตามมาเลย 00 00 เมื่อวานยันไปถึงมาเลเมื่อวานก็ 00 ครับ <laughs> เนาะ ก็สำหรับเมื่อวานฮานอย VIP ลากแตกนะครับ 6446 ฮานอยพิเศษฮานอยปกติไม่มานะครับฮานอยพิเศษมาตัวรอง 8 มี 28 มา 18 นะครับ ก็ต้องขออภัยครับลุ้นกันต่อวันนี้ครับ เมื่อวาน 33081 วันนี้ เด่นสุด 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ 094959 ครับเลขที่ผมวางถ้าท่านชอบตามครับ ไม่ถูกใจผ่านครับและถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 094959 ครับขอประทานโทษครับ 495989 ครับ เอ๊ะไปใหญ่แล้ว09 ถูกแล้ว 09 59 094989พอดีดูอีกอันนึงครับดูอีกอันนึงของฮานอย วีปกติ 094989 05 45 95 โอเค มัดศูนย์เข้าไปครับ อ๋อถ้าใดเล่น3ตัวก็เอา0ไปมัดครับได้เล่น3กลับ6กลับครับถ้าอยากแตก3ตัวตรงนะครับก็ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับเดี๋ยวเจอทีฮานอย VIP ฮานอยปกติตามลำดับครับ